บ้านเขาเหรอ
แล้วเราเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับสำหรับเหมยเล่วันนี้
ในเส้นเล็กหนู ในเส้นเล็กหนู
นี่เส้นเล็กอยู่นี้
ของแม่เหรอของพ่ออยู่นะ
พ่อกินข้าวไอ้ข้าวหมูกรอบ
เอ้า ทำไม
ก็อยากกินหมูกรอบ
มา ร้อนอยู่เด้อนี่
ร้อนอยู่เด้ เหมยลี่บอกร้อนอยู่เด้ เหมยลี่มาทำอะไรวันนี้
มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวดูที่อร่อยไหมเนาะ
ยังไม่กินเลย
ยังไม่กินเลย โอ้โหท่าทางสีสันอร่อยนะ โอ้
ไม่น่ากินเลย
อะไรเส้นดีเนี่ยเส้นจันทร์
ใช่เหรอ
เส้นจันทร์ รู้ ถ้าแบกก็รู้แค่นี้กินไม่หมดเลยเนี่ย ยังกินข้าวไม่ได้มั้ง
เอาว่าเราก็เหล่าแล้วร้อน สั่งให้
จะเหลือน้ำไปกันหน่อย
จะได้ สั่งเข้าไปไปจานนึง มันเป็นยังไง น้องก๋วยเตี๋ยวหวานมันเป็นไง ใจที่พูด เอาคนหลังเนี่ย รดน้ำหนูนะ
มันเหลือไหม
น่ากิน กินไหม กุ้งสามตัว แค่กุ้งก็น่ากินแล้ว กุ้งสามตัวนะคะพี่น้อง
ทำไมกินเยอะ
ลูกก็ไม่ต้องทำงานขายของ ทำแบงค์ทำสีออก
อยู่ในทุ่งนา